สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้มาทำแกงส้มปลากระป๋องจ้า ก่อนอื่นดิฉันก็ใส่พริกแกงไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จเนาะ ในกรณี ในกรณีพริกแกงสำเร็จเราก็จะใส่ไปเลยจ้ะ แต่ถ้าเราตำเองเราก็จะโขลก เราก็จะโขลกใส่เอ่อครกนะ นี่ค่ะใส่ไปเลย จากนั้นเราก็จะใส่มะขามเปียกไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลานิดหน่อยจ้า ผงนัวค่ะ จากนั้นดิฉันก็จะชิมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ง่ายมากค่ะ ทำปลากระป๋องนะ ปลากระป๋องที่นี่เขาอร่อยมากค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ จากนั้นดิฉันก็จะใส่ผักกวางตุ้งเลยค่ะ กับผักกาดขาวนะคะ อันนี้เป็นผัก กวางตุ้งกวากป่านะคะ อันนี้ แกงหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็ยุบจ้ะ เดี๋ยวผักเขาก็ยุบนะคะเพื่อนๆ สดน้ำร้อนๆ เดี๋ยวเราชิมอีกทีค่ะ เราใส่ผักไปแล้วว่ารสชาติเขาจะจืดไหมเนาะ พอดีเลยค่ะ สุดยอดมาก พอผักสุกแล้วเราก็ ปิดไฟเลยค่ะ ผักเขาสุกง่ายอยู่แล้วนะ อันเนี้ย นี่ค่ะ สีสันสุดยอดมากเลย เราแกงค้างคืนนะ พรุ่งนี้ยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงส้มผักกาดขาวกับกวางตุ้งป่าจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ